เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับ Mitsubishi ใส่ชุดแต่ง evo X นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกันเลย Mitsubishi Lancer ex นะครับผม คันนี้เข้ามาติดตั้งชุดแต่ง evo X รอบคันกับทางเรานะครับ พร้อมทำสีรอบคันเป็นสีขาวมุกตรงรุ่น evo สิบเลยนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยสีของตัวรถเนี่ยจะไม่เหลืองเหมือน ex ปกติแล้วนะครับ จะเป็นขาวมุกตรงรุ่นของ evo สิบ ซึ่งจะมีความขาวมากกว่านะครับ กระทบแสงแดดออกมาเป็นยังไง เราไปดูกันใกล้ๆนะครับ นี่นะครับผม โดนแสงออกมาแล้วมันก็จะเงาสวยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นประกายสวยระยิบระยับเลยนะครับผม นี่ก็คือแสงเย็นๆแบบนี้ยิ่งรถยิ่งเงานะครับ ก็เลยถ่ายมาให้ดูกันนะครับผม ตัวรถจัดทำ fitting ให้นะครับ ชุดแต่งของเราจะไม่เหมือนที่ขายกันที่บ้านเรานะครับ ของเราตัวนี้เนี่ย จะมีเป็นอุปกรณ์ตัวไอตัว underboard นะครับ เป็นพลาสติกที่อยู่ด้านใต้กันชนเนี่ย จะยาวสุดถึงปลายกันชนเหมือน evo สิบ แท้นะครับผม แล้วก็กรอบป้ายทะเบียนก็จะเป็นกรอบป้ายทะเบียน evo X นะครับ เป็นกรอบใส่ได้ถูกกฎหมายนะครับ ไม่โดนตำรวจจับนะครับผม ตัวสเกิร์ตข้างนะครับ จัด fitting ให้เข้ารูปแบบนี้นะครับ ไม่มีซิลิโคนนะครับผม งานฟิตพอดีเป๊ะไม่ต้องง้อซิลิโคนนะครับ กันชนหลังก็เช่นกันนะครับ เข้ารูปเป๊ะกับตัว body evo X นะครับ ก็คือ Lancer ex ตัวนี้เนี่ย ปกติจะเป็นท้ายยาวใช่ไหมครับ คันนี้นี่เราทำการแปลงท้ายสั้นให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ดูนะครับ before after ของตัวท้ายสั้นกับท้ายยาวนะครับ หางหลังจัดทำให้ใหม่เป็นของ evo สิบ นะครับผม เป็นแบบแยกชิ้นได้เหมือนแท้นะครับ ฝากระโปรงท้ายตอนที่มามีรูนะครับทำการอุดรูให้เหมือน evo สิบ นะครับผม โลโก้ลูกค้าสั่งติดเป็น Mitsubishi อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหาโลโก้ evo X มาติดทีหลังนะครับผม ก็ตัวนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตดูสเกล ex เนี่ย ฝาถังน้ำมันเนี่ย จะเป็นแบบวงกลมอยู่นะครับ เพราะว่ารถคันนี้เป็นแบบทำ port เข้ากับสเกล Evo ของ Lancer ex นั่นเองนะครับ ยังไม่ใช่ evo สิบ เหมือนกับอีกคันหนึ่งที่เรากำลังทำอยู่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับผมสำหรับคนที่มี ex อยู่และอยากจะแต่งเป็นสเกล ex นะครับ แต่อยากได้ทรงเป็น evo สิบ นะครับ ก็จะได้งานลักษณะนี้ครับผม นี่นะครับ ดูมิติด้านข้างนะครับ ตัวรถจะเป็นสเกลเดิม ex นะครับผม จะยังไม่ได้ยาวเหมือนกับของ evo สิบ นะครับ แต่ว่าท้ายนี่คือแปลงสั้นให้แล้ว มันก็จะดูสปอร์ตขึ้นอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่อยากแปลงเยอะ ก็ในราคาที่ย่อมเยาเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับสำหรับคนที่อยากแปลง ex นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปก่อนครับผม ถ้าถ้ามีใครสนใจต้องการจะมี ex อยู่อยากจะแต่งเป็น evo หรืออะไรเงี้ย โทรมาสอบถามมาได้เลยนะครับ ก็ยินดีบริการครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ